สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง i am Thip นะคะ ในวันนี้นะคะทิพย์ก็จะมาถ่าย งานพระมงคลมิ่งเมืองนะคะ วันนี้เป็นวันที่2นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ดูหมอลำนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร มีไก่ทอด มาล่า น้ำปั่นผลไม้ น้ำสดนะ น้ำดื่ม นะคะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นสโมกี้ไบต์ มีเสื้อผ้านะคะ อันนี้เป็นวันที่2นะคะคุณผู้ชม ร้านอาหาร วันที่2ตรงนี้จะเป็นโซนของเล่นนะคะ ของกินของใช้เยอะมาก นี่จะเป็นหมู หมูพวง10 บาทอ้าวหมูพวง10 บาท นี่เลยดูหมูพวง10 บาท
ขายเพียงไม้ละ3 บาทครับ
10 บาท
3 บาทมาลองชิมกันได้นะครับ
ก็มีลูกชิ้น ไม้ละ3 บาท
ไม่อร่อย
นี่ค่ะคุณผู้ชม เคสมือถือ
ไม้ละ3 บาทอร่อย
แล้วก็มีตำซั่วนะ มีส้มตำมีบาร์บีคิว อันนี้ก็จะมีขนมควันทะลักนะคะ มีไข่20 บาทได้3 ฟองส้มตำนะ อันนี้จะเป็น ร้านเสื้อผ้านะคะ ร้านหมวกร้านของกินนู่นยาวไปถึงนู่น มาเที่ยวมาชมได้นะคะถึงวันที่24อันนี้ก็จะเป็น หม้อนะจะเป็นสแตนเลสนะคะ ราคาน่าจะไม่แพงนะ ข้าวเหนียว มะม่วงนะคะ เสื้อผ้าแล้วก็น้ำมะพร้าว นี่จะเป็น ทางนี้ก็จะเป็นทางไปโซนเซ็นเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อวุ้นทรงเครื่องก่อน ขายแบบไหนคะกล่อง
7 บาทค่ะกล่องนี้40กล่องใหญ่
อ๋อกล่อง50อันนี้50นะคะอันนี้40เหรอคะ นี่40เลือกได้
เลือกได้ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูอันนี้50เนาะ หอม ชิ้นละ7 บาทนะคะ อันนี้เป็นกะทิ
กะทิใบเตยดอกอัญชันชาเขียวค่ะ
อ๋อ
ฟักทอง
นี่เป็นชาเขียว ฟักทองเผือกม่วง นี่กะทินะอันนี้มะพร้าว นี่ใบเตย นี่เป็นใบเตยนะคะ อันนี้เป็นดอกอัญชันนะ นี่เป็นดอกอัญชันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะดอกอัญชันค่ะ
อุ้ยนี่แตงไทยน่ากินมาก อันนี้เผือกม่วง โอ้
อันนี้จะเป็นสับเผือก
เผือก น่ากินมากเลย2 4 6ได้6ชิ้น เราจะเอาชิ้นไหนดี นี่นะคะคุณผู้ชม40 บาท
ขึ้นมาใหม่ๆ
อันนี้10 บาทนะคะคุณผู้ชมเป็นหมู ดูเดี๋ยวจะหยิบให้ดู มาเที่ยวได้ขอบคุณค่ะบาท แล้วก็มีแจ่วบอง พี่เขาแถมให้ด้วยนะคะ มาได้มาได้มาถ่ายหน้าพี่เขาหน่อย ขอบคุณค่ะ